เปิดใจผู้จัดการก๊อตจิรายุ เรื่องเลิก โบ เผยข้อความในไลน์เป็นคำตอบของความรู้สึกของก๊อต หลังจากที่มีข่าวเลิกราของคู่รักมาราธอน 10 ปีก๊อตจิรายุ และโบเบญจวรรณ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวอักษรย่อออกมาว่ามีคู่รักดาราสาวแววเลิก จนถูกพุ่งเป้าว่าเป็นคู่ของโบก๊อตเพราะฝ่ายหญิงลบรูปคู่เกลี้ยงอินสตาแกรม จนล่าสุดโบเบญจวรรณออกมาเปิดใจกับรายการแฉว่า เรื่องลบรูปนั้นไม่จริงเพราะตนแค่ซ้อนไว้เพียงเท่านั้น แต่เรื่องที่ทำให้หลายคนช็อกไปตามๆกันคือ โบเผยว่าจบรักกันมา10 ปีหลังจู่ๆก๊อตก็เฟดตัวหายไปเฉยๆ โดยที่โบก็ทำอะไรไม่ได้แม้ว่าตอนนี้ยังรักแต่อาจจะต้องตัดใจ เนื่องจากก่อนเข้ารายการแฉโบได้ปรึกษาก๊อตว่ามดดำจะถามเรื่องนี้ และเป็นก๊อตที่ให้คำตอบค่อนข้างชัดว่ารักครั้งนี้ได้จบลงแล้ว ต่อมาน้องสาวของก๊อตได้ออกมาเปิดเผยถึงสิ่งที่ได้คุยกับพี่ชายถึงเรื่องนี้แล้ว โดยได้เผยแชทสนทนาไลน์ที่คุยกัน ซึ่งก๊อตได้ตอบกลับมาว่าตัวเองไม่ใช่คนที่หายไปแบบไม่มีเหตุผล ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้มีการพูดคุยกันไปบ้างแล้ว มีการอธิบายไปหลายครั้งแต่ไร้การรับฟังเพราะถ้อยคำไม่เป็นที่น่าพอใจ และเรื่องราวมันเป็นแบบนี้มาตลอด ข่าวเปิดความรู้สึกจากฝั่งก๊อตจิรายุ หลังโดนทัวร์ลงเผยการอธิบายที่ไร้การรับฟัง ล่าสุด วันที่ 12 พฤษภาคม 2566 ทีมข่าวนายเอนเตอร์ได้เปิดเผยบทสัมภาษณ์ผู้จัดการส่วนตัวของก๊อตซึ่งเป็นคนเดียวกับที่โพสต์ข้อความสนทนาทางไลน์กับก๊อตผ่านโซเชียล โดยได้รับการเปิดเผยว่าข้อความที่ไลน์คุยตนกับก๊อตแล้วนำมาลงไอจีน่าจะเป็นคำตอบของความรู้สึกของก๊อตในตอนนี้ได้ โดยปกติก๊อตก็ไม่ใช่คนออกมาพูดเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนสองคนไม่สามารถลง detail ได้แม้นักแสดงคนดังจะไม่ได้พูดอะไร แต่ส่วนตัวตนก็รับรู้ได้ว่าเรื่องดังกล่าวกระทบความรู้สึกของก๊อตเหมือนกัน ก่อนหน้าเคยถามก๊อตตั้งแต่มีข่าวเรื่องนี้แล้วก๊อตก็บอกว่าไม่อยากพูดอะไร จนกระทั่งมาเรื่องนี้คิดว่าคำตอบที่ก๊อตพิมพ์เองน่าจะเป็นคำตอบของก๊อตที่ดีที่สุดแล้ว